สวัสดีครับพบกับเราช่องพังยาย่าพลายน้ำโชคนะครับ วันนี้จะพามาตัดอ้อยนะครับ ผมก็ อ่าเป็นแปลงอ้อยที่ได้มาจากผลไม้ออนไลน์นะครับ ผมที่อ่าแม่แม่ FC นะครับสนับสนุนเข้ามานะครับ ผมด้วยการอุดหนุนผลไม้นะครับ จากผลไม้ออนไลน์พ่อควานก็ได้นำมาแปลงอ่ามาซื้อเป็นอ้อยไว้นะครับ แปลงหนึ่งครับผมแล้วก็ อ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งพ่อควานก็จะนำไป อ่าหาซื้อหญ้าให้น้องช้างได้มีกินด้วยนะครับ ก็ต้องมีหญ้ากินแล้วก็มีอ้อยกินนะครับ กินผสมกันไปนะครับ ผมขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวแม่ควานจะพาไปชมนะคะ ว่าอ้อยมัน ก็เกือบอ้าวถึงไร่ไหมพ่อ ไม่ถึง
ใกล้ครับ
ไร่ไหมถึงไหม
ประมาณประมาณใกล้กว่า
ไร่ก็กว่า
ก็นานไปฝั่งนู้นครับมาไป
นู่น ก็เป็นในหมู่บ้านนะคะ มันก็เยอะอยู่นะคะ สุดนู่นเลยนะคะ ก็ ขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณ แม่แม่ FC ทุกๆทท่านนะคะที่ให้การ อุดหนุนผลไม้ครอบครัวเรานะคะจนให้เราได้แปรรูปมาเป็นอ้อยนะคะสวนอ้อยแปลงนี้นะคะ ก็แม่ควานนะคะก็ได้นะคะอ่าซื้ออ้อยเข้าไปแล้วนะคะตอนนี้แม่ควานก็ อ่ายังขาดหญ้านะคะยังขาดหญ้าให้น้องช้างนะคะเนื่องจากแม่ควานก็บอก แม่แม่ FC นะคะที่แม่ควานไลฟ์สดเมื่อวานว่ามันเหลือหญ้าแค่สองวันเนาะ ก็แม่ควานก็ได้มัดจำแล้วนะคะก็คะแนนเมื่อวานที่ แม่แม่พ่อพ่อ FC นะคะช่วยการ อุดหนุนผลไม้แม่ควานแม่ควานก็ได้มัดจำสวนหญ้านะคะหนึ่งแปลงไว้แล้วนะคะ ก็ถ้ายังไงนะคะเดี๋ยวแม่ควานก็ จะไปถ่ายให้นะคะจะไปถ่าย ให้ดูว่าเราซื้อสวนแปลงไหนนะคะ แม่แม่ FC เห็นได้ยินเสียงรถนะคะก็เป็นรถไถนะคะ เป็นรถไถของนะคะของชาวบ้านนะคะไถทำนานะคะทำนาปีนี้นะคะ ก็สวนนี้ก็จะอยู่อ่าใกล้ๆนะคะที่ทำนาเลยนะคะเป็นสวนนะคะ ทางนู้นนะคะก็จะ ทำนาทำไร่อยู่ทางด้านนู้นนะคะ แม่ควานก็จะให้ดูบรรยากาศนะคะรอบๆสวนอ้อยที่แม่ควานได้ไปซื้อมานะคะก็จะเป็นยังไงเนาะ ก็จะมีคนไถนานะคะ พ่อควานก็จะตัดอ้อยอยู่ทางด้านนี้นะคะ ฝากแม่ๆนะคะเข้า
เป็นเป็นอ้อยกรอบนะครับ
อ่าเข้าไปอุดหนุนเข้าไปสนับสนุนผลไม้ออนไลน์ของเราด้วยนะคะเนื่องจากว่าเราก็จะแปรรูปมาเป็นอ้อยเป็นหญ้าให้น้องช้างนะคะ
สวยมากเลย ดูครับ
เป็นอ้อยกรอบนะคะ
กินดีนะครับ แบบนี้กินดีมากนะ
ยินดีมากเลยนะคะฝากแม่ๆด้วยนะคะ เอ็นดูครอบครัวของเราด้วยนะคะแม่ควานก็ได้มาถ่ายให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้เห็นว่า อ่าที่คะแนนที่แม่แม่ เอฟ ซี ได้อุดหนุนผลไม้มาแม่ควานไปแปรรูปเป็นอะไรเนาะ แม่ควานแปรรูปเป็นอ้อยสวนนี้นะคะแล้วก็อีก อ่าอีกหนึ่งสวนก็คือเป็นหญ้านะคะตอนนี้นะคะแม่ควานก็ได้ไปมัดจำเขาไว้แล้วเมื่อวานเนาะที่แม่ควานไลฟ์ขายผลไม้เนาะ แม่ควานก็ได้ไปมัดจำเขาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ถ้ายังไงถ้าแม่ควานขายผลไม้หมดนะคะก็จะได้ไปจ่ายเขานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแม่ควานนะคะก็อ่ามาให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูว่าคะแนนที่แม่แม่ เอฟ ซี ได้อุดหนุนผลไม้ของเรานะคะเราก็มาแปรรูปเป็นอ้อยนะคะเป็นอ้อยแปลงนี้ให้ท่านนะคะได้เห็นว่าเราได้ซื้ออ้อยนะคะให้น้องช้างของเรานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแม่ควานก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะแม่แม่พ่อพ่อ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะที่ให้การช่วยเหลือ อ่าสนับสนุนผลไม้ออนไลน์นะคะของครอบครัวเราจนได้มาแปรรูปเป็นอ้อยแปลงนี้ให้กับช้างของเรานะคะ
ก็เป็นอ้อยที่เราตัดมานะคะ ตัดมาช่วงเช้าก็จะโยนให้กับ เด็กๆของเราได้กินแม่ๆของเราได้กินนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะขอขอบคุณอาหารออนไลน์นะคะที่ช่วยกันสนับสนุนนะคะ
ดีมากเลยนะฮะ เป็นไส้กรอกนะครับผม
เป็นอ้อยกรอบนะคะให้น้องนำโชค น้องยาย่านะคะน้องบุญชูแม่จุลิน่าของเราได้ทานนะคะก็ ฝากแม่ๆเข้ามาอุดหนุนเข้ามาสนับสนุนกันด้วยนะคะเด็กๆของเราจะได้มีอาหารกินนะคะมีอ้อยกินนะคะมีอ้อยมีหญ้ากินนะคะ ฝากแม่ๆด้วยนะคะ เอ็นดูครอบครัวของเราด้วยนะคะอุดหนุนเข้ามาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่ควานก็ต้องขอขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ให้การอุดหนุนผลไม้ของเราจนเรามีอ้อยแปลงนี้ให้กับน้องช้างของเราได้กินนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านมากๆนะคะถ้าไม่มีท่านก็คงไม่มีแปลงอ้อยให้น้องช้างของเราได้กินในวันนี้นะคะ แม่ควานก็ ต้องขอขอบคุณนะคะก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะฝากแม่ๆเอ็นดูนะคะครอบครัวของเราด้วยนะคะ มีช้างน้อยสามเชือกแม่ช้างสามเชือกค่ะขอบคุณมากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพังยาย่าพลายนำโชคด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์เท่ากับหนึ่งกำลังใจนะคะ